พี่วิลลี่เอาไป ไปเถอะไปเถอะไม่มองหน้าพวกไปเถอะ
ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปมานี่
ไกลไกลไกลป้า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมหนึ่งจาก Channel YouTube เกียร์แปดโกดนะครับ ผมนะครับทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็น อุทาหรณ์นะครับ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกท่าน ที่มีลูกมีหลานนะครับ ในวัยตั้งแต่สองขวบสามขวบสี่ขวบห้าขวบขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจเกิดขึ้นกับครอบครัวน้องเบิร์ดนะครับ เฮ้ยก็ผมผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะยังยังรู้สึกเศร้าเสียใจอยู่นะครับ เมื่อวันก่อนนะครับ หลานน้องเบิร์ดนะครับชื่อว่าน้องท็อป จมน้ำตรงบริเวณนี้นะครับพี่เพื่อนๆนะ ซึ่งถ้าใครดูต้นคลิปจะมีงานศพน้องท็อปนะครับผมนั่นแหละคือ อที่น้องเสียชีวิตนะครับ เพราะว่าน้องจมน้ำตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งน้องท็อปอายุเพียงแค่สามขวบเองนะครับพี่ๆเพื่อนๆว่ายน้ำก็ยังไม่เป็นช่วยเหลือตัวเองก็ยังไม่ได้นะครับ แต่น้องนะครับมาเล่นน้ำแล้วก็จมนะครับ จมน้ำจมลงไปกี่นาทีก็ไม่รู้แหละนะครับ จน พ่อแม่เอะใจนะครับ แล้วก็ มางมหา ถึง ถึงได้เจอนะครับพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ น้องก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ ซึ่งน้องอายุน้อยมากกำลังเป็นวัยที่น่ารักนะครับ คือแบบผมผมเห็นแล้วแบบรู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมากนะครับผมทีเนี้ยที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ อย่างที่บอกแต่ต้นเรื่องว่า ผมนะครับ อยากจะให้ คลิปนี้นะครับให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ให้ดูแลบุตรหลานวัยกำลังดื้อวัยกำลังซนนะครับ เด็กทุกคนแน่นอนครับดื้อหมดแหละนะครับมีไม่มีเด็กคนไหนที่จะไม่ดื้อนะครับ จะดื้อมากดื้อน้อยก็เท่านั้นเองนะครับ ผมก็สภาพนะครับช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้เลยนะคือวันนั้นเหตุการณ์วันนั้นก็แบบโอ้คือแบบไม่อยากจะไปรำลึกถึงมันนะครับ เพราะว่าเห็นเห็นจุดนี้แล้วนะก็คิดถึงน้องนะครับคิดถึงท็อปนะเพราะผมเนี่ยมาอยู่สวนผึ้ง มาสู่อยู่สวนผึ้งเป็นเวลานาน หลายเดือนนะครับ ผูกพันกับครอบครัวน้องเบิร์ดมากนะครับ ซึ่ง น้องเบิร์ดเนี่ยก็ทำ YouTube นะครับผมเหมือนกับผมนี่แหละนะครับ ผมก็มาอาศัยนอนนะครับอยู่ตรงบ้านของน้องเบิร์ดนะครับ มากินมาอยู่อยู่ตรงนี้หลายเดือนมากนะครับผม แล้วก็ผูกพันกับครอบครัวน้องเบิร์ดไม่ว่าจะเป็นพี่มะลิพี่แก้วนะครับไอ้เบิร์ดน้องบาสนะครับผมแล้วก็ไอ้ไอ้วอนไอ้ท็อปนะไอ้ท็อปนี่คือคนที่เสียชีวิตไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะฝากเตือน พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ว่าถ้าใครที่ มีลูกเล็กๆนะครับผมไม่ควรที่จะให้อยู่ใกล้กับน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำน้ำ มากน้ำน้อยอะไรที่มันเป็นน้ำอ่ะนะครับ อย่าให้อยู่ใกล้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ความสูญเสียที่มันตามมานี่คือมันประเมินค่าไม่ได้นะครับ ชีวิตคนทั้งคนนะครับพี่เพื่อนๆนะ ก็นะครับผมหนึ่งในนามของ YouTube เกียร์แปดโค้ดและเป็นตัวแทนของพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ต้องขอแสดงความ เสียใจนะครับ แล้วก็ร่วม แสดงความไว้อาลัยกับครอบครัวของน้องเบิร์ดนะครับที่ ได้สูญเสียหลานชายอันเป็นที่รักไปนะครับด้วยอุบัติเหตุจมน้ำนะครับดังนั้นนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายๆครอบครัวนะครับ เพิ่มความระมัดระวังนะครับ ในการดูแลบุตรหลานนะครับที่ยังเป็นเด็กวัยเล็กๆนะครับผมให้เข้มงวดมากขึ้นนะครับเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้มีการสูญเสียแบบครอบครัวของน้องเบิร์ดนะครับวันนี้ผมหนึ่งขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ